สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเราอยู่กับนี่ครับราชายุทธจักรนะครับผลงานการเขียนของโกเล้งและงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วเรามาถึงตอนที่ว่าซิมลังกลับพบว่าหญิงสาวที่เป็นของเทพเจ้าสำราญคนหนึ่งก็คือแปะปวยปวยนางมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรนางแอบส่งจดหมายให้ซิมลังไปหาตอนเที่ยงวันรุ่งขึ้นแล้วก็ถึงเวลานั้นแล้วเรามาต่อกันเลยครับว่าแปะปวยปวยจะว่าอย่างไรบ้างพอใกล้ถึงเวลาเที่ยงซิมลังก็เดินไปที่สวนที่นัดหมายเห็นแปะปวยปวยยืนอยู่ใต้ต้นไม้เห็นแล้วซิมลังก็อดนึกถึงจูฉิกฉิกไปด้วยจูฉิกฉิกที่ดื้อรั้นแง่งอนอาฆาตแต่พอนางจะหวานนางก็ชวนลุ่มหลงไม่น้อยซึ่งนับว่าจูฉิกฉิกและแปะปวยปวยเป็นสตรีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเมื่อซิมลังเดินเข้าไปใกล้แปะปวยปวยแปะปวยปวยก็โผล่เข้าอ้อมกอดของซิมลังทันทีซิมลังลูบผมอันยาวของนางเอ่ยว่าท่านประมุขวังสบายดีหรือแปะปวยปวยหัวเราะเงยหน้าเอ่ยว่าท่านจำชื่อข้าไม่ได้แล้วเหรอซิมลังมองดูใบหน้าและรอยยิ้มของนางไม่พบความผิดปกติใดๆจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนั้นตนได้ประมือกับประมุขวังพูดพลายที่โหดร้ายอำมหิตแล้วเห็นใบหน้าของนางนั้นเหมือนกับแปะปวยปวยแปะปวยปวยก็ซุกหน้าลงบนอกของซิมลังร้องไห้ต่อว่าหาว่าซิมลังนั้นเห็นนางเป็นนางชั่วร้ายนางยังบอกอีกว่าซิมลังเห็นใบหน้าแค่แวบเดียวและยังเป็นตอนกลางคืนเอาอะไรมามั่นใจและนางเป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อมีแม่อาจจะเป็นพี่น้องฝาแฝดของนางก็เป็นไปได้ซิมลังทบทวนดูก็รู้สึกว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ก็เลยไม่ติดใจอะไรแปะป่วยๆจึงเล่าเหตุการณ์ตอนที่ออกมาจากจูฉิกฉิกว่าตอนนั้นนางออกมาเองเพราะนางไม่อยากให้ซิมลังนั้นทะเลาะกับจูฉิกฉิกแต่กลับมาพบกับเฮงเลียงหวยเฮงเลียงหวยก็พานางไปพบกับมารดาเฮงฮูหยินนั้นงดงามมากและต้อนรับขับสู้นางเป็นอย่างดีและให้นางแฝงตัวมาอยู่ข้างกายของเทพเจ้าสำราญแปะปวยปวยเล่าต่อว่าหลังจากนั้นนางก็เดินทางมาพร้อมกับเทวทูตราคะซึ่งจริงๆแล้วก็คือซีทูเปียงเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชายแต่ระหว่างทางแปะปวยปวยก็ได้สังหารนางไปด้วยเข็มพิษที่เฮงฮูหยินให้ไว้ป้องกันตัวซิมลังจึงนึกถึงเหตุการณ์ที่เหล่าชาวยุทธออกจากที่พักของเฮงฮูหยินแล้วไปตายพร้อมกันที่ป้อมพิทักษ์ธรรมจึงเอ่ยว่าที่แท้เป็นเฮงฮูหยินใช้แหวนกับชาวยุทธเหล่านั้นแปะปวยปวยก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เข็มพิษที่แหวนนี้ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นซิมลังครุ่นคิดสักพักหนึ่งก็เอ่ยว่ารู้ละเฮงฮูหยินมอบอิสระให้กับเหล่าชาวยุทธนั้นพร้อมกับเงื่อนไขหนึ่งข้อและแหวนหนึ่งวงโดยให้แต่ละคนฆ่าคนหนึ่งคนคือบอกคนที่หนึ่งให้ใช้เข็มพิษกับคนที่สองแล้วบอกคนที่สองให้ใช้เข็มพิษกับคนที่สามไปเรื่อยๆพอถึงป้อมพิทักษ์ธรรมทุกคนก็ทำตามเงื่อนไขดังนั้นทั้งหมดจึงล้มตายในเวลาใกล้เคียงกันขณะที่พลอดรักกันอยู่ปรากฏนักสู้สลาตันคนของเทพเจ้าสำราญออกมาจะพาตัวซิมลังที่ลักลอบพบกับแปะปวยปวยไปพบกับเทพเจ้าสำราญแปะปวยปวยออกตัวว่าเป็นความคิดของนางเองให้ปล่อยซิมลังไปเถอะจะทำอะไรนางนางก็ยอมซิมลังก็บอกว่างั้นท่านก็พานางไปเลยแล้วกันไปที่ลับๆเลยยิ่งดีนักสู้สลาตันงุนงงแปะปวยปวยยิ่งงุนงงกว่าต่อว่าซิมลังว่าตนออกตัวปกป้องซิมลังขนาดนี้ซิมลังไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอซิมลังตอบว่าบางทีเรื่องบางเรื่องก็มีคนเขียนบทให้เป็นไปเราพานจะไม่กระทำตามนั้นนักสู้สลาตันพานหัวล่อออกมาเอ่ยว่าไม่คิดว่าท่านจะดูออกนักสู้สลาตันผู้นี้กลับเป็นเฮงเลียงหวยแปะปวยปวยถามว่าซิมลังรู้ได้อย่างไรซิมลังตอบว่าแม้ฝีมือของเฮงเลียงหวยหรือนักสู้สลาตันของเทพเจ้าสำราญมีฝีมือสูงแต่นักสู้สลาตันไม่กล้าที่จะมีแววตาลามกแบบเฮงเลี้ยงหวยแน่แปะปวยปวยตัดอ้อต่อว่าซิมลังนั้นกลั่นแกล้งซิมลังนึกถึงจูฉิกฉิกว่าถ้าเป็นนางนางคงมาทุบอกของตนแล้วนึกแล้วสงสารแปะปวยปวยไม่ได้แต่แปะปวยปวยต้องเสียใจหนักขึ้นอีกเมื่อเฮงเลี้ยงหวยบอกว่าซิมลังได้หมายมั่นกับมารดาของตนแล้วแปะปวยปวยต่อว่าหาว่าซิมลังหลอกลวงตนแล้วร้องไห้วิ่งโซซัดโซเซไปซิมลังจ้องเฮงเลี้ยงหวยว่าบอกทำไมเฮงเลี้ยงหวยตอบว่าก็มันจริงอีกหน่อยนางก็ต้องรู้ซิมลังบอกว่าเดี๋ยวนางก็ไปบอกเทพเจ้าสำราญหรอกเฮงเลี้ยงหวยตอบว่านางไม่บอกหรอกแล้วพาซิมลังไปหาคนผู้หนึ่งคนที่เฮงเลี้ยงหวยพาซิมลังไปพบกลับเป็นเศรษฐีน้อยสี่เหม็งหนึ่งในเศรษฐีที่มาเล่นพนันกับเทพเจ้าสำราญมันกลับเป็นสมุนของเฮงเลี้ยงหวยแล้วเศรษฐีน้อยก็ให้คนแบกเกี้ยวหลังหนึ่งเข้ามาในเกี้ยวกลับเป็นจูฉิกฉิกซิมลังไม่พบจูฉิกฉิกหลายวันจึงทักทายว่าไม่เจอนานท่านสบายดีไหมจูฉิกฉิกกลับตอบด้วยความเย็นชาว่าข้าสบายดีขอบคุณคุณชายซิมซิมลังงงงวยกับปฏิกิริยาของจูฉิกฉิกจึงถามเฮงเลียงหวยเฮงเลียงหวยตอบว่าเฮงฮูหยินให้จูฉิกฉิกหมายมั่นกับตนแล้วซิมลังหันมาหาคำตอบกับเฮงเลียงหวยได้รับการยืนยันซิมลังถอยหลังไปก้าวหนึ่งแล้วหัวเราะออกมาจูฉิกฉิกถามว่าท่านจะไม่ยินดีกับข้าหน่อยเหรอซิมลังกล่าวคำอวยพรออกมาจูฉิกฉิกรับคำแล้วเศรษฐีน้อยกล่าวกับเฮงเลี้ยงหวยว่ากิมเงี้ยวยี ข้าก็นำมาด้วยนะซิมลังกระชากคอเสื้อเฮงเลี้ยงหวยถามว่าหิมเงี้ยวยีอยู่ไหนแต่ยังไม่ทันจะบอกก็มีคนส่งเสียงเรียกตามหาซิมลังว่าเทพเจ้าสำราญตามตัวเฮงเลี้ยงหวยเอ่ยว่าท่านรีบไปเถอะเดี๋ยวข้าติดต่อไปเองเทพเจ้าสำราญตามซิมลังไปร่วมโต๊ะดื่มสุราแล้วก็ถามถึงประมุขวังพูดพลายว่าได้เบาะแสอะไรไหมซิมลังก็ตอบว่ายังไม่มีแล้วเทพเจ้าสำราญก็บอกว่าวันนี้มีคนมาสวามิภักดิ์ข้าคนหนึ่งน่าจะมาเป็นเพื่อนพวกเราดื่มสุราได้อย่างดีเลยแล้วก็จูงมือซิมลังไปในห้องด้านในที่มีสาวๆอยู่ภายในห้องบรรดาสาวๆต่างป้อนสุราให้กับผู้มาใหม่แค่เสียงซิมลังก็จำได้ดีว่าเป็นหิมเงี้ยวหยีจึงวิ่งเข้าไปสวมกอดสหายรักของตนขณะที่สหายที่พัดพรากเข้าสวมกอดกันฝนฟ้าก็ตกลงมาอย่างหนักทั้งสองร่วมดื่มสนทนากันบนศาลากลางฝนซึ่งฝนหนักฟ้าผ่าขนาดนี้เสียงต่างๆล้วนถูกกลบเหมาะกับการสนทนาความลับต่อกันซิมลังเอ่ยถึงเฮงฮูหยินที่หลอกใช้ตนจัดการกับเทพเจ้าสำราญทั้งที่ตนไม่อาจไม่จัดการเทพเจ้าสำราญอยู่แล้วหนำซ้ำตอนนี้จูฉิกฉิกก็ได้มั่นหมายกับเฮงเลี้ยงหวยแล้วด้วยฮิมเงี้ยวยีถามว่าแล้วทำไมท่านถึงต้องจัดการกับเทพเจ้าสำราญให้ได้ล่ะซิมลังตอบว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้หรอกไว้ค่อยบอกตอนที่เทพเจ้าสำราญตายซะก่อนฮิมงวยยีเอ่ยว่าท่าทางคงไม่มีวันนั้นแล้วฮิมเงี้ยวยีก็สกัดจุดซิมลัง7จุดแล้วต่อยท้องของซิมลังจนลงไปกองกับพื้นซิมลังเอ่ยว่าท่านไม่ใช่ฮิมเงี้ยวยีฮิมเงี้ยวยีหัวเราะเสียงดังเอ่ยว่าท่านเพิ่งรู้ตัวแล้วซิมลังที่โดนสยบอยู่ก็เอ่ยว่าไม่คิดว่าจะเป็นท่านเล้งซี่ไฮเล้งซี่ไฮผู้นี้ก็เป็นหนึ่งในเศรษฐีที่เล่นพนันกับเทพเจ้าสำราญซิมลังกล่าวต่อว่าตอนที่ข้าเห็นท่านครั้งแรกข้าก็ยังคิดอยู่ว่าท่านนั้นมีส่วนคลับคล้ายคลับคากับฮิมเงียวยีแต่ไม่คิดว่าคนที่มีศักดิ์ศรีเช่นท่านจะยอมมารับใช้ผู้อื่นเล้งซี่ไฮตอบว่าจะอะไรก็แล้วแต่วันนี้เป็นวันตายของท่านซิมลังกล่าวอีกว่าท่านปลอมเป็นฮิมเงียวยีแสดงว่าฮิมเงียวยีมาที่นี่จริงๆมันมาสวามิภักดิ์จริงหรือไม่เล้งซีไฮไม่ตอบแต่กล่าวว่าเทพเจ้าสำราญเป็นคนปลอมตัวให้เราส่วนเรื่องเสียงนั้นเราจะต้องทำเป็นเมาพูดไม่ชัดท่านจึงจับไม่ได้ซิมลังถามว่าก่อนจะสังหารข้าข้าขอถามว่าฮิมเงียวยีอยู่ที่ใดเฮงซี่ไฮชมว่าจะตายอยู่แล้วยังเป็นห่วงเพื่อนเองไม่แน่ตอนนี้มันอาจจะถูกโต๊ะโกเซียสังหารไปแล้วกระมังแล้วเล้งซี่ไฮก็เงื้อมือฟาดใส่ซิมลังที่ถูกสกัดจุดอยู่ท่ามกลางสายฝนที่หนักเยี่ยมเฮียงรอคอยซิมลังอยู่ในห้องกลับถูกเฮงเลี้ยงหวยที่ลอบเข้ามาในแดนสำราญล่วงเกินอย่างไม่เต็มใจใช่ว่าพวกมันจะไม่เคยหลับนอนกันแต่ตั้งแต่เยี่ยมเฮียงพบกับซิมลังพฤติกรรมของนางก็เปลี่ยนไปแต่ไม่อาจทนการเล้าโลมของเฮงเลี้ยงหวยได้ขณะหลับนอนกับมัน นางยังคิดถึงแต่ซิมลังหลังจากเสพสมแล้วเฮงเลี้ยงหวยยังหยามนางว่ามันกำลังจะแต่งงานกับจูฉิกฉิกทำเหมือนว่านางนั้นเป็นแค่ของเล่นแล้วมันก็แต่งตัวออกไปปล่อยให้นางร้องไห้อย่างคับแค้นอยู่คนเดียวขณะที่เล้งซีหายจะลงมือต่อซิมลังด้านหลังโตโกเซียก็ร้องให้หยุดมือบอกว่าขอให้ตนเป็นผู้สังหารซิมลังกับมือเถอะเล้งซีหายถามว่าแล้วหิมเงี้ยวยีล่ะโตโกเซียได้แต่ส่งเสียงเฮ้เฮงเลี้ยงหวยออกมาจากห้องพักของซิมลังกำลังเดินผ่านศาลาในสวนเห็นหิมเงี้ยวยีกับโตโกเซียยืนมองซิมลังที่นอนอยู่บนพื้นก็รู้ได้ทันทีว่าหิมเงี้ยวยีนั้นต้องเป็นผู้อื่นปลอมแปลงมาเพราะเทพเจ้าสำราญก็มีความสามารถในการปลอมแปลงโฉมเช่นกันมันจึงลอบดูซิมลังที่จะถูกสังหารเพื่อที่จะนำข่าวนี้ไปแจ้งต่อจูฉิกฉิกโตโกเซียจ้องมองซิมลังถามว่ามีอะไรจะพูดไหมซิมลังก็ตอบเพียงว่านับว่าไม่เสียดายชีวิตนี้ได้ตายในเงื้อมือของท่านแล้วแววตาของโตโกเซียก็เปลี่ยนไปเกรงฝ่ามือฟาดออกใส่ซิมลังซิมลังทรุดตัวลงกับพื้นไม่ไหวติงเล้งซี่หายเอ่ยว่าหมดจดนักเฮงเลี้ยงหวยต้องลอบถอนหายใจว่าซิมลังถูกสังหารแล้วเล้งซี่หายก้มลงไปตรวจที่ร่างของซิมลังแต่ซิมลังกลับผุดลุกขึ้นแล้วฟาดฝ่ามือใส่ทรวงอกของเล้งซี่หายเต็มแรงเล้งซี่หายไม่ทันรู้ตัวตนเองก็สิ้นใจไปแล้วเฮงเลี้ยงหวยแทบจะอุทานออกมามันเห็นซิมลังคารวะขอบคุณโตโกเซียถามว่าทำไมท่านต้องยื่นมือมาช่วยโกเซียตอบว่าที่ช่วยท่านน่ะไม่ได้ต้องการคำขอบคุณมันต้องการทำให้เทพเจ้าสำราญรู้สึกบ้างว่ามันนั้นเป็นสมุนที่คู่ควรไม่ใช่ว่าพอซิมลังมาร่วมอยู่ด้วยเทพเจ้าสำราญก็มองข้ามมันไปไม่ใส่ใจมันเหมือนเช่นเคยซิมลังมองดูศพของเล้งซีไฮเอ่ยว่าเล้งซีไฮตายไปแล้วเทพเจ้าสำราญต้องรู้ว่าท่านสังหารมันแน่โตโกเซียยิ้มเอ่ยว่าคนที่ตายเป็นหิมเงียวยีไม่ใช่เล้งซี่ไฮมันปลอมตัวเป็นหิมเงียวยีได้ทำไมหิมเงียวยีจะปลอมเป็นมันไม่ได้ทำไมท่านไม่ถามว่าเราฆ่าหิมเงียวยีแล้วหรือยังซิมลังตอบว่าเมื่อท่านช่วยข้าแล้วท่านจะสังหารหิมเงียวยีไปทำไมติดที่ว่าตอนนี้ไม่มีใครที่จะทำการปลอมแปลงโฉมให้หิมเงียวยีเป็นเล้งซี่ไฮได้ตกโกเซียตอบว่าไม่มีท่านมีไหมซิมลังตอบว่ามีแล้วส่งเสียงเรียกเฮงเลี้ยงหวยที่กำลังขยับตัวจะหนีต้องเดินออกมาจากพุ่มไม้ยอมร่วมมือแต่โดยดีแต่ขอตัวอย่างใบหน้าของเล้งซี่ไฮไปด้วยแล้วเฮงเลี้ยงหวยก็สะบัดมือตัดหัวของเล้งซี่ไฮใส่ถุงไปโดยที่ไม่ลืมจะหยดน้ำยาสีชมพูละลายศพของมันในสายฝนคราบน้ำเหลืองสลายศพก็สลายไปตามสายฝนซิมลังถามว่า ท่านซ่อนหิมเงี้ยวยีไว้ที่ไหนตกโกเซียตอบว่าเป็นที่ที่ลึกลับแห่งหนึ่งเฮงเลี้ยงหวยเอ่ยว่าหวังว่าคงไม่ใช่ถ้ำที่อยู่หลังศาลเจ้าล้างนั่นนะเพราะข้าก็ให้จูฉิกฉิกไปซ่อนที่นั่นเช่นกันถ้าถ้ำนั้นคดเคี้ยวหวังว่าคงไม่ได้ซ่อนในที่ที่เดียวกันนะซิมลั้งรีบให้ทั้งสองนำทางไปพึมพำบ่นว่าขอให้อย่ามีคนรู้จักถ้ำลึกล้ำนั้นหลายคนเลยเยี่ยมเหียงเสียใจที่ซิมลั้งไม่สนใจนางหนำซ้ำเฮงเลี้ยงหวยก็ยังกระทำต่อนางเหมือนเป็นของเล่นนางจึงเดินออกจากห้องตากฝนออกมาที่สวนท่ามกลางสายฝนที่เปียกชุ่มร่างของนางเน้นเห็นเรือนร่างที่อยู่ภายในพลันด้านหลังเจ้าของแดนสำราญลีเต่งเล้งก็เดินมาหานางขอนางเพื่อหลับนอนเพราะเมียของมันชุนเกียวสวมเขาให้กับมันลีเต่งเล้งคุกเข่ากอดขาของนางอ้อนวอนเยี่ยมเฮียงเอ่ยว่าก็ได้แต่เราต้องไปหาสถานที่ที่เล้นลับก่อนนะแล้วลีเต่งเล้งก็พาเยี่ยมเฮียงมายังถ้ำหลังศาลเจ้าล้างแต่กลับถูกเยี่ยมเฮียงใช้ก้อนหินทุบหัวจนตายไปแล้วนางก็เอ่ยว่าบุรุษล้วนเป็นเช่นสุกรพลันด้านหลังของนางก็มีเสียงสดใสสนับสนุนว่าใช่บุรุษล้วนเป็นเช่นสุกรเยี่ยมเฮียงหันไปพบว่าเจ้าของเสียงนั้นก็คือจูฉิกฉิกแล้วจูฉิกฉิกก็ชักชวนให้นางเข้าไปในถ้ำที่อุ่นกว่าด้านนอกแล้วยื่นเสื้อคลุมให้กับนางใส่ทับแล้วทั้งสองก็เริ่มสนทนากันครับ เหล่าซือขอเล่ากับราชายุทธจักรในตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ว่ากลายเป็นว่าทุกคนล้วนมุ่งหน้าไปยังถ้ำหลังศาลเจ้าล้างแห่งนั้นถ้ำหลังศาลเจ้าล้างแห่งนั้นเป็นที่ใดกันแน่มีความสำคัญอย่างไรเรามาติดตามกับเหล่าซือขอเล่าในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ